ทุกคนจำลองเหตุการณ์จ้า อุ๊ยจำลองเหตุการณ์อะไร วิธีผูกเสี่ยว ประเพณีผูกเสี่ยวของขอนแก่นเขา นุกปายเขาไปงานนะจ๊ะวันนี้ทุกคนดูดิ เดี๋ยว <laughs> สายมโนก็มาสิจ๊ะ ขนาดพิธีผูกเสี่ยวแล้วเนี่ยยังมโนเป็นเรื่องอื่นได้ เออ บุ๋มนี่คือแบบ ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่รู้ขนาดเขาบอกเขาเป็นเสี่ยวกัน เรายังฟินเฉย งงกับตัวเองทำไมล่ะ อืม เขาน่ารักจะตาย ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีที่แล้วบอยแอนไหม ปีนี้นุกปาย ก็ อืม เนาะ ไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะทุกคน ไม่ได้คิดนิดเดียว ไม่ได้คิดนิดเดียว สาบาน น่ารักอ่ะ มีทั้งหมดสิบคู่นะจ๊ะ คือดูก่อน เอ็นดูอ่ะทุกคน น่ารักมาก สองแสบ คือแบบว่าพิธีผูกเสี่ยวอ่ะจ้ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง ดูเอาเองแล้วกันเนาะ
เกิดมาไม่ได้เล่นวอลเลย์ได้เล่นวอลเลย์เล่นเปตองก็เลยไม่สูง
ได้แค่นี้
ค่อยลำไหมค่อยลำไหมตรงเนี้ย ใช่ปะ
กองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ครับ
ผู้เสี่ยวคู่ที่ห้าครับท่านศาสตราจารย์ดรมนชัยนนท์จินดารองอธิบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นผู้เสี่ยว คู่กับท่านรัฐพรวรรณคำศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นครับ
ผู้เสี่ยวคู่ที่หกนะครับท่านโสภาพรบุญไกรสอนหัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายในจังหวัดขอนแก่นและคุณนางมาภาควณิกพงศ์ปฏิบัติราชการที่สำนักการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในตำแหน่งศึกษานิเทศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้เสี่ยวคู่ที่เจ็ดครับท่านพิสุทธิ์อนุตตรกูลนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามผู้เสี่ยวคู่กับท่านชัชวาล ธีรพานุนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ดครับ
ผู้เสี่ยวคู่ที่แปดนะครับท่าน สมรแสงสุรศักดิ์ชัยรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นฝ่ายส่งเสริมคุณภาพผู้ประกอบอุตสาหกรรม
ต้องเก็บลูกสักหน่อย
และ ท่านนางทิติมาจันโสมผู้จัดการส่วนบัญชีการเงินและสนับสนุนกลุ่มบริษัทพระธรรมคมแห่งชาติ
ผู้เสี่ยวคู่ที่เก้านะครับคุณธนดลสิริแววหรือนุกนะครับผู้เสี่ยวคู่กับคุณฉัตรนภาโยธรรมหรือป่ายครับ
ผู้เสี่ยวคู่ที่สิบนะครับ จากน้อง ธนทัศน์โกวิรัตน์นักกีฬาทีมชาติไทยแชมป์ เอ บี ซี Challenge และน้องจักริดจันไกรนะครับ ที่เจ็ดครับ
และในโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆจากทุกท่านต้อนรับท่านประธานในพิธีท่านโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมครับ นะครับในวันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมท่านโกวิท ผกามาศเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีผูกเสี่ยวและการจัดกิจกรรมในคุ้มวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในลำดับถัดไปเพื่อ ให้เกิดความเป็นสิริมงคล กับผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านครับ เรียนเชิญทุกท่านรับชมการแสดง
ขออนุญาต
ฟ้อนบายศรีหลวงจากโรงเรียนเมืองพลพิทยาคมอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการเจริญชัยล่ำสมบัติฝึกซ้อมโดยคุณครูสกุณีผ่านสูงเนินคุณครูโสระยาแก้วทุมคุณครูนิติวุฒิแก้วรักษา โดยผลงานลิขสิทธิ์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการนี้เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังครับ